ไปดูเรื่องของศูนย์พักคอยกันบ้างครับที่เทศบาลนครแหลมฉบังชลบุรี มีการรับมอบเตียงไม้อัด 50 เตียงครับจัดตั้งศูนย์พักคอยที่ศาลาประชาคมแหลมฉบัง ก็คาดหวังครับว่าจะรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ กักตัวรอกลับบ้าน 14 วัน ส่วนทางด้านของวัดพวงแก้วปทุมธานีก็เปิดกุฏิสงฆ์ครับรับผู้ป่วยโควิดในชุมชน ไปที่วัดพวงแก้วตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับนายสมชายตรีนาวงศ์นายอำเภอหนองเสือพร้อมนายพิษณุพลทีสสเขต 6 พรรคภูมิใจไทยและมีนายสมคิดเจริญพันธ์สาธารณสุขอำเภอหนองเสือนายกอบต.บึงบอนมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีอสมครับก็ร่วมกันลงพื้นที่ดูความพร้อมของศูนย์ดูแลโควิด -19 ชุมชนหรือศูนย์พักคอยวัดพวงแก้ว นายอำเภอบอกว่าศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์พักคอยชุมชนแห่งแรกของอำเภอหนองเสือที่จะเกิดขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการหรือผู้ป่วยที่จัดอยู่ในกลุ่มสีเขียวที่ต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็หลายคนไม่สะดวกที่จะกักตัวอยู่กับคนในครอบครัวที่ไม่ติดเชื้อ ก็เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายเชื้อในชุมชน ก็ได้เลือกใช้กุฏิวัดพวงแก้วแห่งนี้แหละครับที่มีถึง 10 ห้องแล้วก็สามารถจัดเตียงผู้ป่วยได้ถึง 40 เตียงครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของอบต.บึงบอนมาฉีดน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อแล้วก็กักกันเขตเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมโรค ส่วนที่บริเวณศาลาประชาคมแหลมฉบังตำบลทุ่งสุข คลานะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีก็ถูกจัดเป็นศูนย์พักคอยเทศบาลนครแหลมฉบังทางด้านของนางจินดาถนอมรอดนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังมีการรับมอบเตียงไม้อัด 50 เตียงจากบริษัท Perfect Home แล้วก็เพื่อนๆนะครับรวมมูลค่ากว่า 60,000 บาทนอกจากนี้ก็ยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาคเอกชนห้างร้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่จัดหาเตียงมาให้จำนวนมากครับ ส่วนทางด้านของนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังนะครับบอกว่าศูนย์พักคอยแห่งนี้จะรับเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่รักษาอาการติดเชื้อกระทั่งหายแล้วนะครับแต่ก็ยังคงต้องกักตัวเองอีก 14 วันในโรงพยาบาลโดยทางเทศบาลนครแหลมฉบังก็จะรับผู้ป่วยกลุ่มนี้มาที่ศูนย์พักคอยเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลครับสามารถรับผู้ป่วยได้ทั้งหมด 100 เตียงด้วยกัน